ปาดอาจารย์เหนื่อยยังคะ ห้ามเหนื่อยเหรอ ตายแล้วสงสัยวันนี้เลิกเช้าแน่เลยอ่ะ ไปไหนจ้าพี่ไปไหนกลับแล้วเหรอจ้า กลับแล้วเหรอเดินทางปลอดภัยนะคะพี่จ๋าเห็นไหมคนเหนื่อย <laughs> พี่เขาเดินไปแล้วอ่ะ แสดงว่าคนอยู่ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมพี่เขามารอแต่หัววันขึ้นดึกหน่อยวันนี้กลับแล้ว แม่ไม่เหนื่อยเนาะแม่ฝั่งนี้สู้ไหมจ้าสู้ไหม ยังไม่เลิกนะทีมงานยังอยู่นะยังไม่เลิกศิลปินมาเหลือตั้งสองท่าน มาไงลูกฝั่งนี้เหนื่อยแล้วเหรอ ไม่เห็นเต้นให้พี่บัวเลยอ่ะ เห็นไหมโอ้ยหน่อตายแล้วให้พี่บัวเต้นอยู่คนเดียวเอามาสนุกกันต่อดีกว่านะจ๊ะ ยังไม่กลับนะทีมงานยังอยู่นะอย่าเพิ่งกลับรอเลิกเลยเนาะโอเค โอ้ยมีการตั้งท่าด้วย สาวผัวเพลอ เดี๋ยวให้แดนเซอร์เขาตั้งท่าก่อน สาวผัวเพลอ ทิ้งผัวไว้อยู่ที่บ้านไม่ผัวไม่เผลอแล้วอันนี้ตั้งใจ ตั้งใจใช่ไหมสาวฮีเคียวตั้งใจใช่ไหมลูก สาวผัวเผลอเขาบอกว่ามาทางนี้เขาบอกว่าสาวผัวเผลอเขาบอกว่ามาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ เอาว่องไว เอาว่องไว เอามาทางนี้ ตายแล้ว มีปัญหากันอีกแล้วแดนเซอร์ด้านล่างมีปัญหาตลอดเลย มีปัญหาความสวย มาทางนี้ เรามีที่ ให้ผ่อนคลายแบ่งช่องไฟให้เท่ากันนะลูก คือชมรม กระเทยเด่นกระจาย ว้าย บ่ต้องอาย ให้ออกมา ใครออกมาเป็นกระเทยนะอุ้ยไม่ใช่ ความสุขมีหากต้องการ บ่ต้องยาน ผัวสิดา ยาสิบัวเกรงใจหา สาวสวยลพบุรีวันนี้มา15 โมง เอาลูกเอาลูกเอาเต็มที่เลย เอาละ เชิญเชิญ สาวบัวเพื่อน เอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจงานไรปีบ่มีอะไรคนมีบ้านรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบางเถิดนะมาเต้นนา ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาผู้นำความม่วนขอให้รวยรวยมาเต้นนาฮันมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน ตอนนี้นั่งดูแดนเซอร์นะ เอาสู้ลูก ผู้สาวผัวเพชรขอเสียงหน่อยเร็ว แอลเพชรแอลเพชร เออ เดี๋ยว ผู้สาวผัวเพชรขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเร็วทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจใครมาเผาไฟด้านหน้านี่ ได้อย่าด่านินทาลูกให้ก็มีสุขใจจากวันก่อนนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาเอาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์หลายๆเมื่อตายแน่ๆมันไม่ทางแก้ก็คือสุขสันต์อายกก่อนจากเป็กจังค่อยออกอาการซุ่มผัวเพอนำกันมาเด้อมา หมวนเป็นไรลูก โอ้ยไม่ต้องกลัวฝุ่นลูกไม่ต้องกลัว พี่บัวโดดหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยว โซ่โซ่โซ่ ผู้สาวผัวเพชรขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวผัวเพชรขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลก ทำเร็วอย่างใดแค่เต้นงานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยายอย่าให้อย่าด่ากินทาลูกให้พอมีสุขใจจากวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาเอาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานไล่ล่าเมื่อยตายแน่ๆมันไม่ทางแก้ก็คือสุขสันต์อายกผ่อนจากเป็กจังค่อยออกอาการส่งผัวเพอนำกัน มาเดิมมา ชมรมผัวเพอนำกันมาเดิมมา มวน เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณ